สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมจากระบบ Cybercore นะคะ มากับสกินใหม่ของตัว Mganga เนี่ยนะคะ เริ่มต้น 5 คูปอง แล้วก็พร้อมหาแกนพลังแล้วก็เหมือนจะมีแบบชุด ตกแต่ง Mganga นะคะตั้งแต่วันที่ 18 นะคะจนถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมนะคะ เน้นย้ำนะคะมาว่ามารีวิวกิจกรรมก็จะมีสกินของตัวเซฟิตนะคะกับตัว Mganga อ่ะตัว Mganga skin การันตีสกินนะในราคา 349 นะคะ แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวกล่องอวกาศด้วยนะคะ 9 คูปอง แล้วก็แกนพลังสูงสุด 100 ชิ้นอ่ะแล้วก็สะสมไปแลกรางวัลในร้านค้านะ ก็จะมีกรอบด้วยคือเราเคยไปสุ่มกรอบนะ แล้วหมดเยอะมากอ่ะกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 24 กรกฎาคมนี้นะคะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกม แนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกัน
กิจกรรมเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูสกินใหม่ตัว Mganga กันเลยดีกว่านะคะทุกคน นี่อ่ะ เฮ้ย ตัวนี้ขาดแค่สกินเดียวคือสกินใหม่นะ เป็นสกินระดับ limited สีส้ม เอ้ย สวยว่าน่ารัก เป็นอีกตัวนะ มาเล่นดีๆก็โหดอยู่นะ patch นี้มันก็จะรี patch แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาสู่กิจกรรมกันดีกว่า เขาบอก เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหน้าตากิจกรรมเป็นยังไง เลือกหนึ่งรางวัลที่คุณต้องการ ไม่ได้ต้องการอะไรเลย ต้องการหิน butterfly นะคะ โอเคค่ะ เลือกไป ก็จะมีครั้งแรกนะคะ อยู่ที่ 5 คูปอง ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ระยะเวลา 13 วัน แล้วก็การันตีคูปองด้วยก็คือ เปิด 6 ครั้งเนี่ย ราคาอยู่ที่ 349 อยู่แล้วนะ นี่มาสามารถมาดูราคาคูปองได้ตรงนี้นะคะ เนี่ย 1 2 3 4 5 6 นะคะ 6 ครั้ง 349 ใช่ไหม แล้วก็หมดกระดานเดี๋ยวจะรวมราคาให้ท้ายคลิปละกันนะคะทุกคน เรามาทำการกดเล่นไปลองเล่นไปก่อนนะ 5 ครั้ง ก็คือจะมี สกิน heroic นะ มีคัมภีร์ มีแกนพลังประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ลองกดเล่นไปนะคะ 5 คูปอง เรามาลองหมุนกันนะว่าจะได้อะไร คือเราอยากได้เป็นอิโมจินะคะ ได้อะไรก็คุ้ม เฮ้ย ได้อิโมจิ โอเคค่ะ ถือว่าได้อยู่นะ ถ้าเราหมุนที่ฝั่งซ้ายเราก็สามารถเปิดที่ฝั่งขวาได้ฟรีนะคะ ได้คัมภีร์ทั่วไป 10 ชิ้นนะ แล้วก็เล่นอีกรอบก็เป็น 18 นะคะ เราคงไม่เล่นแล้วแหละทุกคน เพราะเราได้อิโมจิแล้ว อิโมจิมันน่ารักนะคะ เราชอบ คือแกนพลังอ่ะ เราแลก skin มาหลอดไปแล้วอ่ะ โอ้โห มา ของรางวัลก็จะอยู่ในกล่องนะคะ ได้เป็นคัมภีร์ทั่วไปกับตรงนี้นะเป็นอิโมจิมาแกงก้ายั่วยุนะคะ กดใช้งานไป เราจะเปลี่ยนจากตรงไหนดีเนี่ย ตรงไหนดี เปลี่ยนจากตัวอันนี้แล้วกัน โอเค มาแกงก้ายั่วยุนะ ถือว่าโอเค น่ารักนะคะ กับ skin ตัวมาแกงก้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกิจกรรมนี้กันดีกว่าเป็นไอเทมนะคะ ซึ่งกล่องเนี่ยมันจะมี 10 กล่องนะคะ ลดราคาเหลือ 49 คูปองเราคงไม่สุ่มแล้วแหละทุกคน เพราะว่าเรามีกรอบไปแล้วนะคะ เราเคยสุ่มไปนะ ซึ่งกรอบหนึ่งเนี่ยมันแรนะ ถ้าใครเล่นช่วงแรกๆก็อาจจะแบบหาง่ายนะ อันนี้ก็อาจจะได้ไปแบบออกยากมากอะทุกคนดูเปอร์เซ็นต์ดิ หรือแกนพลังนะคะ เหมือนเป็นการสุ่มเอาแกนพลังมากกว่า แล้วก็ได้ลุ้นกรอบไปด้วยนะ เปอร์เซ็นต์นะคะกรอบโปรไฟล์ skin ถาวรจะอยู่ที่ 0.40 นะคะ แกนพลัง 30 หรือ 20 หรือ 100 ชิ้นนะคะ 0.21 ซึ่งมันออกยากมาก ส่วนมากก็จะออกแค่ 1 ชิ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าก็ไม่รู้ไม่คุ้มนะ เพราะว่าแกนพลังเนี่ย มันสามารถหาฟรีได้นะคะ ตามกิจกรรมต่างๆ มันมานานมาก เดี๋ยวจะแบบทำคลิปตามล่าหาแกนพลังฟรีให้ดูแล้วกันแล้วกับราคาคุ้มๆนะคะ เนี่ย เปอร์เซ็นต์อันนี้นะ ก็ตกชิ้นละ 9 คูปองนะคะ สมมติว่าใช้100ชิ้นก็ 900 ก็ถือว่าก็ตามนั้นนะคะทุกคน บางทีมันก็จะมีฟรี แล้วก็สามารถมาสุ่มชิ้นส่วนประกอบของ skin ตัวมาแกงก้าได้นะคะ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 15% สัก 50 กล่องก็น่าจะออกแล้วแหละมา เรามาดู mage ตัวมาแกงก้ากันนะคะ ปึ๊บ เราให้ความสำคัญกับ skin ใหม่สุดๆ มาดูปรับแต่งนะ ดูนะคะ ชิ้นส่วน อ้าว มีท่าเต้นด้วย เอากดใช้งานไปก่อน ปึ๊บ อันนี้กดใช้งานไปแล้วเนี่ย เน็ตน่าจะบักนะคะ ชิ้นส่วนบอกเร็วๆนี้ อ้าว แต่มันมีนะ เมื่อกี้มันไม่ขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ เราไปดู skin ของตัวเซฟิตนะคะซีไฟอะไรของเรานั่นเอง ก็เป็น skin ตรงนี้นะคะ เป็น skin ระดับ น่าจะเป็น Miracle นะ เนี่ย Miracle นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ กับ skin ตัวเซฟิสนะ นี่ และราคาหมดกระดานนะคะ จะได้ทั้งหมด 3 skin ประมาณ 4 skin นะทุกคน จะได้เป็น Heroic skin เซไฟเซฟิส Miracle นะคะ เราติดอ่านชื่ออะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีตัวที่เราเลือกแต่เราเลือกเป็นหินเลื่อนขั้น Butterfly นะคะ แล้วก็จะมีอีโมจิชิ้นส่วนมาแกงก้าสีม่วงนะ แล้วก็จะได้เป็น skin ใหม่ตัวมาแกงก้า ก็รวมแล้วนะคะ จะได้ทั้งหมดประมาณ 3 skin แล้วก็ได้แกนพลังอีก 9 ชิ้น แล้วก็ได้อีโมจิอะไรประมาณนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,516 คูปองนะคะ 1,500 ก็ตีเฉลี่ยนะคะ ประมาณ 1,500 ก็ถือว่าก็โอเคได้อยู่นะคะ ได้3 skin ได้ skin ระดับ Miracle ด้วย ส่วนมากนะคะสำหรับใครที่อยากจะสุ่มแบบ skin Ultimate Miracle อะไรเงี้ยเราแนะนำให้มันสุ่มแบบเป็นกิจกรรมอะไรอย่างงี้ดีกว่า ก็จะได้แค่แบบ 1,500 แล้วได้หลาย skin แต่บางทีกิจกรรมมันจะมาแบบกล่อง pure ๆทุกคนอาจจะแบบ 1,200 ได้ skin เดียวอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เลย cheer up เป็นแบบกิจกรรมประมาณนี้นะคะ ซึ่งคูปองเราเหลือน้อยมากนะคะ ทุกคนเราจนมาก เปอร์เซ็นต์นะคะจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง สุ่มครั้งที่ 9 เนี่ย 100%แน่นอนออกแน่นอนค่ะ ยังไงมันก็ต้องหมดกระดานอยู่แล้วนะคะสำหรับ กิจกรรมอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้ตกแต่งรูปโปรไฟล์นะคะ เราจะให้ดูกรอบวิบวับนะคะ ทุกคนสามารถ search ได้นะคะว่ากรอบวิบวับเนี่ยคือให้พูดว่าไงดี ว่านี่นะคะ นี่กรอบวิบวับของเราวิบแรงมากใส่แล้วดูทรงพลังนะคะ ทุกคนมันสวยมาก คือเราเคยไป search คลิปนะเราสุ่มไป 4 กรอบนะคะ หมดไปประมาณ 8,000 กว่าบาทแล้วก็คือเดือนนั้นก็คือกินมาม่าทั้งเดือนนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมการสุ่ม ROV แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีแจกเป็น skin แพนด้าฟรีนะคะ จะมาอัปเดตให้ได้ดูกันนะคะ ก็หากชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าจะชอบนะคะ ก็รีวิวกิจกรรมให้ดูกันนะคะ อาจจะไม่ได้สุ่มจนได้ skin นะ เพราะว่าไม่มีเงินเหมือนกันนะคะทุกคนคูปองเราเหลือยังไม่ถึง300เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย